Honda Civic FD ตัวท็อปนะครับ คันนี้ขับแรงแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์ พันแปดร้อย ซีซี นะครับ ขับไกลๆไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เพราะว่ามีปุ่ม Cruise Control มาแล้วนะครับ ขับไกลสบายหายห่วงแน่นอนครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ โน Starcar รถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามาดูเป็นรถเก๋งที่เรียกว่าระดับตำนานเลยดีกว่านะครับ คันนี้นะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย Honda Civic FD นะครับ หนึ่งจุดแปด อี นะครับ ตัวท็อปปี สองพันสิบเอ็ด เลยนะครับ คันนี้ราคาค่าตัวฟังกันดีๆเลยนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้ FD ตัวท็อปไปเลยนะครับ สีดำนะครับ สวยๆ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะพามาดูในส่วนของสภาพกันว่าคันนี้สภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเลยคันนี้รถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ก็จะมีในส่วนของคันนี้บอกก่อนเลยว่าเก็บสีมาแล้วนะครับ รอบคันเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาพาดูกันนะครับ รถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เก็บสีบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ลองดูจากในคลิปได้เลยนะครับ ว่าคันนี้นะครับสภาพคือไม่มีรอยอะไรแบบเยอะแยะมากมายนะครับ นี่สวยมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของคันนี้บอกเพิ่มนิดนึงนะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะฮะ อาจจะไม่ค่อยคุ้นตา เพราะว่าปกติ Civic เนี่ยตัวด้านหน้านะครับ ตรงนี้กระจังหน้ามันจะเป็นโครเมียม แต่ว่าของเราสำหรับคันนี้นะครับ สีดำมันจะเปลี่ยนมาเป็น กระจังหน้าตรงนี้เป็นสีดำนะครับ ก็ดูเข้ากับตัวรถไปเลยสีดำๆนะครับ หลายคนอาจจะไม่ชอบโครเมียม คันนี้ก็จะเป็นสีดำแบบนี้ไปเลยนะครับ ที่แตกต่างจากคันทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยว่ามันจะเป็นไฟตัดหมอกโฉมนี้แล้วครับ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะครับว่าไอโฉมก่อนหน้านี้ไฟตัดหมอกมันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ ก็เป็นตัวที่เปลี่ยนมาแล้วนั่นเองนะครับสำหรับไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับ นี่ประมาณนี้เลยอ่าเดี๋ยวเราพาดูในส่วนของห้องเครื่องด้านในกันหน่อยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าเครื่องนี่ ดีมากๆเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าขับไกลๆเนี่ยสะดวกมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ พันแปดร้อย ซีซี นะครับ แล้วมี cruise control อีก โอ้โห การขับขี่คันนี้ผมบอกเลยว่ามันสุดๆนะครับ คันนี้นี่อย่างที่บอกเลย เครื่องยนต์เบนซิน พันแปดร้อย ซีซี นะครับ เป็นของ iVTEC Honda แบบนี้เลยนะครับ สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะครับ คันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าไปเลยนะครับ แรงมากๆ แล้วก็คันนี้นะครับ รุ่นนี้จะยังเป็นเกียร์แบบระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ ห้า สปีดนั่นเองนะครับ จะยังไม่ใช่เป็นตัว ซี วี ที นะครับ รุ่นนี้เป็น ห้า สปีดอยู่ใครจะแบบเอาไปจูนไปแต่งเพิ่มนะครับ คันนี้ก็ตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันเลยคันนี้เราถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวดึงให้ดูกันนะครับ จุ๊บนี่นะครับนี่ของ เอฟ ดี เนี่ยมันจะเป็นสีส้มๆแบบนี้อ่าให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับใสกิ้งนะครับลูกค้าออกไปเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแน่นอนนะฮะคันนี้ออกไปก็คือขับกันยาวๆใครจะเอาไปแต่งเพิ่มหรืออะไรยังไงก็ได้นะครับแต่ว่าตรงนี้ในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยเรามีรับประกันอยู่แล้วนะครับเครื่องเกียร์กล่องนะครับ อี ซี ยู หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น โลนะครับใครออกไปเนี่ยปลอดภัยหายห่วงแน่นอนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้ไว้ใจได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของในส่วนโครงสร้างนะครับนี่ให้ดูอาอาจจะมีสกปรกกันนิดหน่อยนะครับนี่ แต่ว่าให้ดูเลยว่ารถของเรานะครับสภาพสวยๆเลยไม่มีชนหนักเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับนี่รอยเชื่อมต่างๆนะครับให้ดูฝั่งนู้นด้วยก็ได้นะฮะนี่ นี่นะครับรอยเชื่อมด้านข้างอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเลยว่าคันนี้มันมีเก็บสีมาบ้างแล้วนะครับก็จะให้ดูเลยว่ามันมีพ่นสีมาแล้วนะครับก็เนี่ยแต่ก็ไม่ได้หนาอะไรมากนะครับยังพอจิกเข้าอยู่แต่ก็มีการพ่นทำสีมาแล้วนั่นเองนะครับสำหรับฝากระโปรงนะครับแต่เป็นฝาเดิมนะครับแล้วก็สติกเกอร์อะไรเดิมๆต่างๆมันก็ยังอยู่ครบนะครับแค่มันมีทำสีมาบ้างรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับต้องมีทำกันบ้างอยู่แล้วนะครับเพื่อให้ได้ความสวยงามนะฮะ แล้วก็รถของเราทุกคันนะครับออกไปเนี่ยเรามีรับประกันเลยนะครับว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับซื้อไปตรวจเจอยินดีซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเลยว่าคันนี้นะครับมันเป็นตัวท็อปนะครับในส่วนของตัวท็อปได้อะไรบ้างด้านข้างดูได้เลยนะครับคันนี้จะมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับทั้งสี่ล้อเลยเป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมจากโรงงานคันนี้ขอบสิบหกนะครับเพราะว่าเป็นตัว E นั่นเองเพราะว่าถ้าไม่ใช่ตัว E เนี่ยเถิบลงไปตัว S นะครับจะเป็นล้อแม็กขอบสิบห้าแต่ว่าคันนี้ขอบสิบหกนะครับแล้วก็ในส่วนของระบบเบรกนะครับคันนี้มีทั้ง ระบบเบรกแบบ เอ บี เอส นะครับก็คือช่วยป้องกันไม่ให้ล้อมันล็อกเวลามันหมุนเร็วๆนะครับตรงนี้ก็ช่วย save ในเรื่องความปลอดภัยได้ด้วยมีเฉพาะในรุ่นตัวท็อปนะครับแล้วก็ในส่วนของดิสเบรกนะครับคันนี้ตัวท็อปได้ดิสเบรกสี่ล้อไปเลยนะครับโอ้โหตัวท็อปเนี่ยมันได้อะไรต่างๆมาเยอะกว่าจริงๆล้อแม็กขอบสิบหกนะครับแล้วก็ดิสเบรกนะครับเป็นดิสเบรกสีแบบนี้นะครับนี่สี่ล้อเลยเดี๋ยวเรามีภาพขึ้นให้ดูนะครับสวยๆไปเลยนี่ให้ดูขนาดยางนะครับสองศูนย์ห้าทับห้าห้านะครับขอบสิบหกไปเลยนะครับคันนี้คือโอเคมากๆเลยนะครับในส่วนของล้อแล้วก็ยางนะฮะ โอเคมาส่วนของด้านข้างกันต่อเลยนะครับนี่ในส่วนของด้านข้างให้ดูสีกันก่อนแล้วกันนะครับว่าด้านข้างตัวรถต่างๆเนี่ยคือสภาพสีดำๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่แทบไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะเพราะเราเก็บสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ใครสายแบบว่าอยากได้ซิ่งๆหน่อยนะครับ เอฟ ดี คันนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านข้างก็จะเป็นกระจกมองข้างนี่สีดำแบบนี้นะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาอยู่ด้านข้างตัวรถนะครับแล้วก็กันศาสตร์สวยๆแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราพาดูขอบประตูกันหน่อยนะครับวันนี้เราจะพาดูกันทุกประตูเลยนะครับนี่ ในส่วนของนี่นะครับ รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ อยู่ครบๆเลยนี่ โอ้คันนี้มันสวยมากจริงๆนะครับ ใครแบบว่าชอบอ่า FD อยู่แล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มมาก เพราะว่าคันนี้ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับ แล้วก็ได้เป็น FD ตัวท็อปไปเลยนะฮะ โดยส่วนตัวเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับคันนี้อยากอยากได้เองอยู่แล้วนะฮะคันนี้ โอเคนะดูประตูนี้แล้วเราพาดูในส่วนของประตูด้านหลังกันด้วยนะครับ แล้วก็ให้ดูในส่วนของเบาะไปด้วยเลยนะครับ นี่คันนี้นะครับก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ สีเบจเลยตามสเปคของเขาที่เป็นตัวท็อปนะฮะ แล้วก็มีในส่วนของนี่เลยอุปกรณ์ต่างๆ ก็ยังใช้งานได้ครบๆคันนี้เนี่ยโดยส่วนตัวแล้วมองว่าด้านหลังเนี่ยสภาพเบาะคือค่อนข้างใหม่เลยนะครับ มีแบบรอยนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าไม่มีขาดนะครับสำหรับเบาะคันนี้ แล้วก็ออปชั่นต่างๆ พวกที่วางนี่ที่แขวนถุงอะไรพวกนี้ครับ ที่ได้ใช้กันก็ยังอยู่นะฮะ ยังใช้ได้ปกติเลยนะครับ อ่า พาดูขอบประตูกันต่อด้วยนะครับ เราจะให้ดูกันทุกประตูเลย เพราะเรามั่นใจนะครับว่ารถของเราไม่มีชนหนักเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ นี่ ใครสายแบบว่าครอบครัวอยากได้รถแรงๆนะครับ ขับไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรคันนี้ผมบอกเลยว่าขับสบายแน่นอนนะครับสำหรับ Civic FD คันนี้นะครับ อ่าเราก็ให้ดูขอบประตูกันหน่อยนะครับ อย่างที่รู้กันเลย คันนี้ด้วยความที่เป็นตัวท็อปนะครับ จะมีในส่วนของนี่เส้นตรงนี้เพิ่มมานะครับ เพราะถ้าเป็นตัว S เนี่ยมันจะเป็นสีเดียวไปเลยแบบนี้นะครับ จะไม่มีเส้นสายเพิ่มมาแบบนี้ พอเป็นตัวท็อปก็เลยมีขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ตรงนี้ก็ เพิ่มความสวยงามได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ โอเค มาเรามาต่อในส่วนของโฉมด้านหลังกันหน่อยนะครับ อย่างที่บอกเลยว่าคันนี้โฉมมันเปลี่ยนมาแล้วนะฮะ ก็ดูกันที่ไฟกันเลยนะครับ FD นะฮะ หลายคนอาจจะดูที่ไฟกลมอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับ FD ตัวนี้นะครับ จะเป็นไฟแบบแปดเหลี่ยมนั่นเองนะครับ นี่ก็จะคล้ายๆกลมๆหน่อยก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับไฟคันนี้ใครชอบไฟด้านท้ายเนี่ยบอกเลยว่าเป็นโฉมที่สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็สำหรับคันนี้นะครับในส่วนของท่อนะครับ มีการหนีแต่งมาแต่ว่าก็ไม่ได้เสียงดังจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปสตาร์ทดูกันอีกทีนะครับ ว่าเสียงท่อเนี่ยเป็นประมาณไหนนะครับ แต่ว่าคันนี้สภาพคือสวยมากๆเลย ใครอยากได้สีดำนะฮะบอกเลยว่าแนะนำสุดๆอ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูด้านหลังกันหน่อยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็นกุญแจรีโมทมานะฮะนี่ มีหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็นี่ปลดล็อกล็อกรถได้ที่ปุ่มเลย แล้วก็เดี๋ยวเราลองเปิดให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ในส่วนของด้านหลังนะครับ นี่สภาพคือ เดิมๆนี่ แล้วก็ความกว้างนะครับ คือกว้างใหญ่มากๆสำหรับคันนี้นะครับ FD อ่าให้ดูโหในส่วนของอุปกรณ์นะครับ แผ่นโฟมรองยางอะไรต่างๆ คืออยู่แบบครบๆเลยนะครับ แต่ว่าตัวประแจเนี่ยอาจจะยังมีไม่ครบ เดี๋ยวเราก็มีเอามาใส่เพิ่มให้ครบอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลย แต่ว่าล้ออะไหล่อุปกรณ์อะไรต่างๆคันนี้โฟมรองอะไรพวกนี้ครับ คือยังอยู่ครบๆเลยนะครับ รถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ถือว่า อุปกรณ์เนี่ยอยู่ครบมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของนี่ครับด้านข้างอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ ในส่วนของรอยเชื่อมอะไรต่างๆนะครับ ก็คือเดิมๆนะครับ ไม่มีชนเข้ามาอย่างแน่นอนนะฮะคันนี้ แล้วก็ในส่วนของนี่นะครับ ขอบนี่สติกเกอร์อะไรต่างๆนะครับ อยู่ครบเลยรอยเชื่อมเม็ดอาร์คนะฮะนี่ รถไม่มีชนเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะฮะเรามีรับประกันเลยให้ดูทั้งสองฝั่งเลยก็ได้ครับนี่ครับรอยสติกเกอร์นะฮะยังอยู่เลยนี่ โอเคมาเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของด้านในกันต่อเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราพามาดูด้านข้างกันก่อนนะครับนี่เพราะเราบอกแล้วเราจะให้ดูกันทุกประตูนะครับสำหรับวันนี้นี่ ฮึบนี่รอยเม็ดอาร์คนะครับเรากล้าเปิดให้ดูทุกประตูอยู่แล้วนะครับดูเลยว่ามันไม่มีพลิกคว่ำอะไรอย่างนี้มาแน่นอนนะครับไม่มีชนเข้าด้านข้างนะครับนี่ สวยๆเลยอ่าเดี๋ยวเราลองเดี๋ยวโน้ตจะลองเข้าไปนั่งให้ดูภายในกันด้วยนะครับว่าแบบเผื่อใครช่วยการตัดสินใจนะครับว่ารถเนี่ยมันนั่งเป็นครอบครัวหลายๆคนเนี่ยนั่งด้านหลังเป็นยังไงบ้างโอเคไหมนะฮะในส่วนของตรงนี้นะครับเข้ามานั่งด้านหลังแล้วก็โน้ตสูงอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมครับนั่งก็คือสบายๆนะครับคันนี้ เอฟ ดี มันได้เรื่องความกว้างอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นรถที่เป็น C segment นะครับมันก็จะได้ในส่วนของความกว้างใหญ่มากๆเลยนะฮะคันนี้แล้วก็อย่างที่บอกเลยว่าสภาพเบาะเนี่ยสำหรับด้านหลังนะครับด้านหน้าเดี๋ยวเราพาไปดูกันอีกทีแต่ด้านหลังเนี่ยก็คือสภาพเบาะดีมากๆเลยยังไม่มีฉีกขาดชำรุดนะครับ ไม่มีสกปรกอะไรเท่าไหร่นะครับรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับสภาพคือเนียบมากๆนะฮะสำหรับคันนี้นั่งเป็นครอบครัวเนี่ยถ้านั่งสักสามคนด้านหลังเนี่ยก็ยังถือว่าสบายอยู่นะครับเพราะว่ารถมันกว้างมากๆเลยนั่นเองนะฮะใครแบบว่าไปเป็นครอบครัวนะฮะขับไกลๆสบายแน่นอนนะครับคันนี้อ่ะเดี๋ยวเราพาดูในส่วนของด้านหน้ากันต่อเลยนะครับฝั่งคนขับเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูในส่วนของเลขไมล์ด้วยนะครับอ่านี่ สภาพนะครับสวยๆเลยคอนโซลด้านหน้านะครับก็จะเป็นสีเทาเข้มแบบนี้นะฮะแล้วก็ตกแต่งด้วยสีเบจนะครับแต่ก่อนจะเข้าไปดูด้านในนะครับเราให้ดูเหมือนเดิมครับในส่วนของขอบประตูนะฮะเพราะรถปี สองพันสิบเอ็ด หลายคนก็อาจจะอยากเช็คให้ละเอียดนะครับจะได้ดูได้จากออนไลน์เลยนะครับนี่ว่ารอยเม็ดอาร์คนะครับอยู่กลมๆคมๆสวยๆเลยนะครับไม่มีชนหนักเข้ามาด้านข้างอย่างแน่นอนนะฮะดูกันได้เลยตรงนี้นะครับมีรับประกันด้วยนะฮะแล้วก็ในส่วนของนี่เลยนะครับด้านขอบประตูอะไรต่างๆก็คือประตูเนี่ยมันเคยมีทำสีมาอยู่นะครับแต่ว่าในส่วนของรอยน็อตตรงนี้มันไม่ได้ถอดออกไปนะครับก็คือมันก็ยังเป็นน็อตเดิมๆอยู่นะครับแค่มีทำสีด้านนอกนิดหน่อยนะครับตามปกตินะครับเพื่อความสวยงามนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของด้านในแล้วก็จะสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงท่อแล้วก็ให้ดูเลขไมล์กันด้วยนะครับโอเคนี่นะครับ นี่นะฮะสำหรับเสียงท่อก็จะประมาณนี้เลยไม่แน่ใจว่าได้ยินกันหรือเปล่านะครับแต่ก็บอกเลยว่ามันไม่ได้ดังมากขนาดนั้นเดี๋ยวลองเหยียบให้ดูนะครับนี่เป็นประมาณนี้นะครับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย Civic FD นะครับบอกเลยว่าได้นะฮะคันนี้สภาพโอเคเลยแล้วก็ในส่วนของเลขไมล์นะครับรถปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันสามร้อย นะฮะเดี๋ยวมีภาพขึ้นให้ดูนะฮะว่าไมล์นะครับบอกเลยว่าของเราเนี่ยไมล์แท้แน่นอนนะครับเยอะก็บอกเยอะน้อยก็บอกน้อยนะครับไมล์เท่าไหร่เราแจ้งไปตามตรงเลยนะครับตรงนี้ลูกค้าลองไปบวกลบกันดูก็ได้นะครับว่าเทียบเทียบแล้วคันนี้ไมล์เป็นยังไงแต่ว่าได้ตัวท็อป FD สีดำนะครับราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับใครแบบว่ามองมองหาอยู่นะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับอ่ามาในส่วนของอ่าฟีเจอร์หลักๆนะครับออปชันที่เด่นๆเลยของคันนี้นะครับก็คือนี่เลยนะครับในส่วนของพวงมาลัยอย่างที่เราเห็นเลยมันก็จะเป็นสามก้านแบบนี้แล้วก็มาในส่วนของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอ่ะตากล้องพามาดูเลยนะครับเราให้ดูสภาพกันแบบจริงใจอยู่แล้วนะฮะให้ดูเลยว่าปุ่มมันก็จะต้องมีลอกๆบ้างนะครับตามการใช้งานเนี่ยครับแต่ว่ากดได้ไหมกดได้หมดทุกปุ่มนะครับใช้ได้ทุกโหมดแน่นอนนะฮะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เลยอย่างที่โน้ตบอกไปนะครับว่าเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี แล้วบอกว่าขับไกลๆสะดวกเพราะว่ามีตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนของ Cruise Control นั่นเองอ่ะตากล้องซูมเข้ามาเลย นี่นะฮะ Cruise Control นะครับสามารถกดได้เลยนะครับนี่แล้วก็สามารถเซตความเร็วได้กดยกเลิกตรงนี้ได้เลยนะครับใช้สำหรับการขับไกลๆนั่นเองนะครับขับไปแล้วเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยกด Cruise Control แล้วก็เลือกความเร็วไว้นะครับตรงนี้ก็สามารถขับไกลๆกันได้สบายๆเลยนะครับไปเป็นครอบครัวนะครับกลัวคนขับล้าอะไรต่างๆขับไกลๆอยู่แล้วไปเที่ยวบ่อยนะครับก็คันนี้ได้เลยนะครับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ขับไกลๆชิลๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของอ่าด้านในนะครับในส่วนของวิทยุก็จะเป็นวิทยุทั่วไปนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะฮะสำหรับคันนี้นะครับถัดลงมานะฮะก็จะเป็นในส่วนของแอร์ด้วยความที่เป็นตัวท็อปนะครับนี่มีแอร์เป็นแบบจอดิจิตอลแบบนี้แล้วนะครับสามารถปรับเป็นโหมดออโต้ได้นั่นเองนะครับหรือว่าจะปรับเป็น manual ปรับมือของเราก็แล้วแต่เราสะดวกเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของภายในนะครับด้านในคันนี้เนี่ยสภาพก็คือดูดีมากๆอ่ะให้ดูในส่วนของนี่นะฮะ พวกลิ้นชักต่างๆที่พักแขนนะครับแล้วก็เนี่ยครับลิ้นชักนี่ที่มันจะมีที่กดแก้วนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟฉายให้ดูนะฮะ นี่นะครับเนี่ยครับมันจะมีปุ่มกดตรงนี้นี่มันก็จะมีที่วางแก้วน้ำได้แบบนี้นะครับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยคือมันยังใช้งานได้อยู่นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแค่ว่ามันก็ต้องมีริ้วรอยบ้างนะครับตามอายุการใช้งานของรถปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะแต่ว่าก็ให้ดูสภาพกันเลยว่า มันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับในส่วนของออปชันต่างๆนะครับไม่ได้เสียแต่อย่างใดเลยแล้วก็ในส่วนของนี่นะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบห้า สปีดนั่นเองนะฮะนี่เลย ก็คือขับง่ายแน่นอนนะครับนี่ และคันนี้ก็นี่เป็นเบรกมือแบบนี้นะครับ เท่มากๆเลย นี่ดึงขึ้นแบบนี้ได้เลยนะฮะฟึบนี่แล้วก็กดลง นะครับสำหรับคันนี้ใครนะครับที่ชอบคันนี้ก็มาสรุปให้ฟังกันหน่อยนะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็น Honda Civic FD นะครับ หนึ่งจุดแปด E นะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะฮะคันนี้ราคาค่าตัวนะฮะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ คันนี้นะครับจะผ่อนอยู่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ตลอดอายุสัญญาเลย เหมาะกับใครที่แบบว่ากำลังมองหารถอ่าเป็นกึ่งครอบครัวหน่อยนะครับ นั่ง ห้า คน ครอบครัวไม่ใหญ่มาก แล้วก็เดินทางไกลบ่อยอะไรพวกนี้นะครับ มี cruise control นะครับ เป็นรถเก๋งนั่งกันสบายๆ แล้วก็ขับไกลสบายๆ เครื่องยนต์แรงๆ แล้วก็ได้เป็นตัว FD ด้วยนะครับ บอกเลยว่ารุ่นนี้คนตามหากันเยอะมาก แล้วก็เป็นสีดำนะครับ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ตัวท็อป หากใครสนใจนะครับ ก็สามารถ add ไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ ไลน์ แอท Starcar ที่ขึ้นด้านล่างนะครับ S I S P A R C A R นะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่สะดวก add ไลน์มานะครับ ก็สามารถโทรมาเบอร์โน้ตได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ยินดีรับสายเสมอนะครับ อยากโทรมาสอบถามการออกรถ อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ สามารถโทรแจ้งมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็หากใครชอบคลิปนี้หรือชอบคันนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆที่เข้ามากันนะครับ บอกเลยว่าช่วงนี้รถเข้ามาเยอะมากๆ ก็อยากให้รอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้โน้ตก็ต้องขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ